สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ซึ่งการโยกย้ายของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวมฤตยูค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของความรู้สึกความนึกคิดนะคะ เป็นดาวตัวแทนของเปลือกจะพูดถึงเรื่องการเงินการทอง ความรักของสวยๆงามๆค่ะ ส่วนดาวมฤตยูนั้นก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงนวัตกรรมนั่นเองนะคะ และไม่พอเท่านั้นดาวมฤตยูยังหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศด้วยค่ะเราก็จะมาดูกันว่าการที่ดาวพระศุกร์โคจรโยกย้ายมาเล็งกันกับดาวมฤตยูในครั้งนี้จะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะ ในวันที่ แปด กันยายนได้ทำการโคจรยกย้าย มาอยู่ในราศีตุลและได้ทำมุมเล็งกันกับดาวมฤตยูค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังทำมุมตรีโกณกับดาวพระพฤหัสด้วยนะคะ ซึ่งการโคจรมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้เนี่ย ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นเกิดการติดต่อการเจรจาการประสานงานการดิวงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ดาวที่มาเล็งกับดาวมฤตยูจะหมายถึงการติดต่อผ่านทางออนไลน์นะคะ ติดต่อทางไกล เพราะว่ามฤตยูเองเนี่ยก็หมายถึงทางไกลทางต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นงานของชาวลัคนาราศีมีน ถ้าได้มีความข้องเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าจะมีข่าวดีจะเกิดผลดีนั่นเองค่ะและในช่วงเกือบหนึ่งเดือนตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าระยะเวลาในการโคจรของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะอยู่ระหว่างวันที่ แปด กันยาจนถึง สาม ตุลาคมนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะ ในช่วงเกือบเกือบหนึ่งเดือนตรงนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะมี connection นะคะ จะมีกลุ่มสายงานคล้ายๆกันกับคุณ มีการติดต่อ มีการเจรจาประสานงานมากยิ่งขึ้น มีการดิวงานมากยิ่งขึ้น คุณได้ร่วมมือกับองค์กรใหม่ๆ คุณได้ทำงานเป็นทีมเวิร์กกับเพื่อนร่วมงาน ได้เจรจาได้ต่อรองนะคะ หรือบางคนได้มีการประชุม work from home นะคะ มีการประชุมผ่าน Zoom ผ่าน Meet อะไรต่างๆ บ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดีมากยิ่งขึ้น และไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ได้มีการติดต่อกลับมาคุยกับเพื่อนเก่า หรืออาจจะเป็นเกณฑ์ที่เพื่อนเก่านะคะ ที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว อยู่ดีๆ contact มาหาคุณ หรือตัวคุณได้ contact ไปหาเพื่อนเก่า หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมีน ได้ย้อนคิดไปถึงอดีต ได้ย้อนคิดไปถึงเหตุการณ์ที่มันผ่านมา ก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องราวเก่าๆว่าเราเคยทำอะไร เราเคยปฏิบัติตัวยังไง เราเคยวางแผนยังไง มันเกิดผลดีผลเสียยังไง มันเป็นเหมือนช่วงเวลาตรงนี้จะมีบางช่วงบางตอน ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ทบทวนตัวเองนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ย้อนระลึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ หรือฟื้นความทรงจำ ทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมานะคะ แล้วเอ่อที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วทุกวันนี้คุณเป็นยังไง ประมาณนี้นะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน มุมดาวยังมีเกณฑ์ที่จะทำให้ความรู้สึก ความนึกคิดและจิตใจของชาวลัคนาราศีมีนนั้น เกิดอารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งค่ะ มีความหงุดหงิดง่าย หัวเสียง่าย อารมณ์แปรปรวนง่าย บางทีเบื่อเซ็งคนใกล้ตัว เบื่อเซ็งคนรอบข้างนะคะ อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า หรือบางทีอาจจะหงุดหงิดกับแฟนกับคนรักนี่แหละ ทะเลาะกันมีทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ เจอหน้ากันบ่อยๆก็เริ่มเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเออห่างๆกันบ้าง หรือว่าบางทีแฟนจะขอไปไหนก็แบบไปเหอะไปเถอะไปเถอะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ค่อยจะติดกัน ไม่ค่อยจะทำตัวติดกันเหมือนที่ผ่านมา รู้สึกว่าแยกๆกันบ้างก็อะไรอย่างเงี้ยนะ ความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีมีนก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ และดาวมฤตยูค่ะ เป็นดาวของการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวของนวัตกรรม เป็นดาวของเทคโนโลยีนะคะ ที่สมัยได้อธิบายไปนะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำมุมเล็งกันกับดาวมฤตยูในครั้งนี้ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้เดินทางก็อาจจะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย บางคนได้ปรับปรุงต่อเติมซื้อของเข้าบ้าน บางคนได้จัดโต๊ะทำงานใหม่ บางคนต้องต้องไปทำงานกับแผนกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนแล้วทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่องค์กรของคุณจะมีการปรับโครงสร้างพนักงาน ปรับองค์กรไม่ว่าจะเป็นการปรับภายในองค์กร หรือปรับบริบทจัดสวนใหม่ทาสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ มีการตกแต่งสถานที่เพิ่มเติมรีโนเวทอะไรอย่างเงี้ย มันมีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นมันก็จะถือว่าส่งผลดีในเรื่องของการงานให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้ค่ะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าในช่วงเรื่องเอ่อในช่วงหนึ่งเดือนตรงนี้นะคะ เรื่องของการงานต้องระมัดระวังคนที่ไม่หวังดีกับคุณ มีคนมาขโมยผลงาน ระวังคนที่เขาพูดดีกับคุณ แต่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณ ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากเตือนชาวลัคนาราศีมีนไว้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่มีธุรกิจมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องมีการปรับการตลาดนะคะ ใช้องค์ความรู้ใหม่ๆ มาประกอบกับงานของคุณ อัดแอปสิ่งใหม่ๆเข้าไป เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เอาออนไลน์เข้ามาเสริมแบบนี้จะส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะ และทั้งนี้ทั้งนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากผลของดาวมฤตยูนะคะ ก็อาจจะเป็นการพลัดพรากก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่ไม่ดี ใครที่ไม่เหมาะกับเราจะมีการเฟดตัวออกห่างเรา จะมีการค่อยๆติดต่อจากกับเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาของการจัดสรรค่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาหรือแม้แต่จักรวาลอะไรก็ตามแต่จะมีการจัดสรรคนที่ไม่เหมาะกับเราออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น connection หรือคนรักคู่รัก ถ้ารู้สึกว่าไปกันไม่ได้ ไปกันไม่รอดอยู่แล้วมันทะเลาะอยู่แล้วมันเกิดความทุกข์มากกว่าเดิม ก็อาจจะมีการแยกทางเกิดขึ้นได้ รวมถึงความรักครั้งใหม่อยู่ดีๆอาจจะมีคนเข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ความโดดเด่นความชัดเจนเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเกือบๆหนึ่งเดือนตรงนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกสักนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องรถนะคะ จ่ายประกันจ่ายค่าซ่อมจ่ายค่า maintenance ต่างๆ ซื้อของข้าวเครื่องใช้เข้ามาในบ้าน ซ่อมบำรุงบ้านเปลี่ยนประตูน้ำรั่ว ท่อประปาเสียอะไรอย่างเงี้ยแอร์พังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเรื่องรถก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนย่อเอ่อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะ หรือบางทีถ่ายน้ำมันเครื่องจ่ายค่าประกันอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องช่องปากช่องท้องด้วยเช่นเดียวกันระวังสัตว์มีพิษ สัตว์เลื้อยคลานที่คุณอาจจะพบเจอได้ในช่วงหนึ่งเดือนตรงนี้ เช่นเดียวกันค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ